แล้ว
มาอีกหนึ่งเรื่องแซ่บประเด็นนี้ค่ะกับเรื่องของคุณแตงโมที่มีข่าวเป็นเรื่องเป็นราวกันตอนนั้นนะคะวันนี้เป็นคิวของคุณแบงค์ค่ะออกโรงปกป้องศรีภรรยาอย่างคุณไอซ์นะคะที่ชิ่งสื่องดตอบเรื่องราวของแตงโมจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
ว่ามันเลย
เป็นคุณพ่อที่ติดลูกสาวเอามากๆเลยนะคะสำหรับแบงค์อธิกิจค่ะสามีของไอซ์ณภัชรินเผยถึงพัฒนาการของลูกสาวอย่างน้องนิลานะคะว่าตอนนี้อายุได้5 เดือนแล้วสามารถที่จะพลิกตัวแล้วก็นั่งเองได้ค่ะส่วนเรื่องที่ภรรยาชิ่งสื่อไม่ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีโมอามีนานะคะแฉคนที่ปล่อยข่าวว่าแตงโมภัทรธิดาขายตัวโดยใบ้ว่าเป็นอักษรออ่างอาจจะหมายถึงไอซ์หรือเปล่านั้นแบงค์ได้ให้เหตุผลว่าภรรยาเคยพูดไปแล้วในช่วงที่มีข่าวออกมาใหม่ๆจึงไม่อยากจะพูดอีกค่ะ
เขาบอกว่าเขาให้สัมภาษณ์ไปแล้วแล้วเขาด้วยความที่เขาเป็นคนแบบ พูดไม่ค่อยเก่งอ่ะเขากลัวแบบว่าเดี๋ยวเขาพูดออกไปแล้วแบบมันจะมีผลกระทบ กับคนอื่นๆอะไรเงี้ยผมว่าด้วยความที่เรื่องมันไม่มีอะไรไงก็เลยแบบ ไม่อยากให้มันสาวความยาวต่อความยืดมั้ง
อย่างไอได้มาคุยกับแบงค์บ้างไหมครับเรื่องนี้
เขาก็ค่อนข้างเครียดเหมือนกันนะแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับเพราะว่าจริงๆเราก็บอกเขาตลอดว่าเรื่องถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรเนี่ยมันก็คือไม่มีอะไร
ได้พูดคุยเรื่องรายละเอียดอะไรเงี้ยให้เราฟังด้วย
ก็ไม่ค่อยครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะค่อนข้างที่จะไม่อยากเล่าให้ใครฟังเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างซีเรียสอะเนาะ จริงๆผมว่ายังไงมันก็เป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วก็อยากให้มันผ่านไปในฐานะของคนที่มองมาจากข้างนอกอะเนาะแบบเป็นคนกลางก็อยากจะให้แบบมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะเพราะว่าจริงๆมันก็ สองคนนี้ก็คบกันมานานแล้วอะก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบเป็นเรื่องแค่เข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆแล้วแบบต้องเลิกคบกันไปเขาก็มีคุยกันอยู่นะครับแต่ว่าผมไม่ได้แบบ ไปลงรายละเอียดมากเพราะว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของสาวๆคุยกันดีกว่าจริงๆเชอกับเขาก็คบกันมานานแล้วอะนะเป็น10 ปีเนี่ย ถ้าเกิดไอ้เรื่องที่จะพูดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดจะพูดจริงๆคงพูดไปนานแล้วถูกไหม
อย่างนี้ความเป็นเพื่อนของทั้งสองคนจะแบบ จะกลับมาเหมือนเดิมได้ไหม
อันนี้ไม่รู้เลยเหมือนกันครับ
มีการให้กำลังใจพี่ไอไหม
ก็ให้กำลังใจไปเรื่อยๆครับตอนนี้เขาก็ค่อนข้างดีขึ้นแล้ว พยายามจะแบบไม่ให้เขาได้อ่านแบบพวกข่าวหรืออะไรเงี้ยมันจะช่วยให้แบบดีขึ้น
เป็นคุณพ่อที่เห่อลูกอะไรอย่างงี้ไหม
ครับผมก็เนี่ยตอนนี้อยากกลับบ้านแล้ว
ใครมากกว่ากันคุณพ่อหรือคุณแม่
ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงที่ติดคุณแม่แล้วอันนี้มันเป็นตามธรรมชาติ
มีแววเข้าวงการตามคุณพ่อคุณแม่บ้างไหม
ก็ต้องรอดูครับว่าโตมาจะหน้าตาน่ารักหรือเปล่า <laughs> จะน่ารักให้กับทุกคนแบบพอใจหรือเปล่า
คุณพ่อแบงค์ยังบอกอีกนะคะว่าเร็วๆนี้ค่ะให้ติดตามกันให้ดีๆอาจจะมีงานถ่ายแบบของน้องนิลามาให้ได้ชมกันจะน่ารักขนาดไหนนะคะก็ต้องรอติดตามกันค่ะ
น่ารักอยู่แล้วดูคุณหน้าคุณพ่อคุณแม่สิเราก็เห็นน้องด้วยเนาะ
จริงคุณแม่น่ารักมากเลยคุณพ่อก็น่ารัก
ก็อย่าลืมติดตามผลงานของน้องด้วยนะคะอย่างที่พ่อแบงค์บอกไปค่ะ
ใช่ค่ะ